ครับอันนี้เป็นเข็มปัทเวียนะครับ เดี๋ยวเราจะ ตัดไป ใส่บาตรนะครับ เป็น ในส่วนของดอกไม้นะครับ ก็จะใช้ ดอกไม้นะครับที่ปลูกแล้วก็ เจริญเติบโตจากที่บ้านเนี่ยนะครับ ซึ่งเขามี ดอกที่หลากหลายนะครับ อันนี้เป็น ดอกเข็มปัทเวียนะครับ ได้มาแล้ว ลุงไปนิดนึงนะครับ ก็จะมีต้น พุทธพิชยาใต้ต้นมะละกอนะครับ ตอนนี้ก็ได้วัตถุดิบ ดอกไม้เราสองอย่างนะครับ จะมีนะครับ เข็มปัทเวียแล้วก็พุทธพิชยานะครับ อันนี้จะเป็น ทองอุไรมิกกี้เมาส์นะครับ ทองอุไรมิกกี้เมาส์นะครับ เราก็เลือก ดอกที่มัน ยาวๆนิดหนึ่งครับเพราะเราต้องไปมัดใส่กำๆนะครับสำหรับ ทำดอกไม้ใส่บาตรพระนะครับ นี่ครับเราได้มาแล้ว นี่เป็นต้นดอกทองอุไรนะครับ ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับ ทองอุไร เพียงแต่ว่า ฝนตกใส่นะครับ ดอกเขาเลยร่วงนะครับ ไปจะหมดแล้วนะครับ ครับก็ได้นะครับ นี่จะเป็นทองอุไรมิกกี้เมาส์นะครับ สีแดงก็ ดอกทองอุไรสีเหลืองนะครับ ครับตอนนี้เราได้วัตถุดิบดอกไม้มา4ชนิดนะครับสำหรับวันนี้ นะครับ ก็จะมี เข็มปัทเวียนะครับ มีดอกทองอุไร2ชนิด นะครับ แล้วก็สีขาวนี่เป็นพุทธพิชยานะครับ สีขาวพุทธพิชยา นะครับ เดี๋ยวเราจะมากำ ให้เป็นดอกไม้นะครับ ครับอันนี้เป็นต้นโกศลสีทองนะครับ เราก็จะเด็ดไป3ใบนะครับสำหรับ ไปทำดอกไม้ใส่บาตรนะครับ ก็เลือก ใบที่มันตรงๆนะครับ สีสันสวยงาม นะครับ ให้เข้ากับดอกไม้ของเรานะครับ ตอนที่ออกใหม่ๆเนี่ยโกศลสีทองเขาก็จะเป็นสี ออก เหลืองเหลืองทองนะครับ แล้วก็พอแก่ตัวไปเขาก็จะเป็นสีเขียวปกตินะครับ แล้วก็ ตอนนี้เขาจะร่วงก็จะกลายเป็นสี เหลืองเหลืองที่แบบแก่เลยนะครับอันนี้เราก็จะได้3ใบนะครับ ก็มีอยู่หลายต้นเลยอันนี้นะครับ ที่ปลูกเอาไว้ เป็นอันนี้ก็กันแดดด้วยนะครับแล้วก็สูงนะครับ อันนี้เราก็จะได้ ตัวโกศลสีทองแล้วนะครับ ครับสุดท้ายเราก็จะใช้ใบเตยนะครับใบเตย3ใบนะครับ3ใบนะครับ เดี๋ยวเราเลือกใบที่มัน ตั้งตรงนิดนึงนะครับ เพื่อนำไปใช้นะครับ นี่ครับเราจะได้ใบ3ใบนะครับ อันนี้ไม่เอานะ โอเค นี่ครับเราจะได้ใบ3ใบนะครับ
สาธุ สาธุ หลวงพ่อเชิญ สาธุ อนุโมทนาพ่อสาธุ รับพรทีนี้ พร้อมนะ ยะถา วาริวหาปูรา ปริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปัณณะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนะสีริสะนิจัง วุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลังเจริญพรมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงทุกคนนะ คิดหวังอะไรกันก็ให้สมดังปรารถนาทำกิจการการงานอะไรให้เจริญรุ่งเรือง ไปไหนมาไหนกันก็ตลอดปลอดภัยการศึกษาเล่าเรียนก็สำเร็จตลอดชนะตลอดนะลูกนะตั้งใจเล่าเรียนเป็นความหวังให้พ่อให้แม่ อนุโมทนาให้ครอบครัวด้วยนะสาธุเจริญพร
สาธุ
แข็งแรงแข็งแรงนะดูแลสุขภาพด้วยจ้ะ
ครับเรียบร้อยครับสำหรับการนำดอกไม้ในสวนมาใส่บาตรนะครับ แล้วก็ได้รับพรตอนเช้าจากพระคุณเจ้าครับ ครับจะเห็นได้ว่าดอกไม้ที่เราปลูกเนี่ยก็จะมีประโยชน์หลายอย่างนะครับ แล้วก็ เราทำให้มันมีดอกอยู่ตลอดเวลานะครับด้วยการใช้ ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับจุลินทรีย์น้ำสาวข้าวแล้วก็น้ำหมักขี้วัวนะครับ3อย่างนะครับ ใช้3วันครั้งนะครับก็ เป็นกิจวัตรประจำวันที่ทำอยู่ก็คือว่าก็จะตัดดอกไม้จากที่ปลูกเองนะครับไปใส่บาตรนะครับ แล้วก็ มี อาหารแล้วก็มี เงิน20 บาทนะครับใส่ไปด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันในช่วงโควิดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ